สวัสดีครับการติดตามข่าวพม่ามันมีหลายเรื่องมากที่เราเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับและแน่นอนว่ามันเป็นบทเรียนให้กับเราได้บทเรียนที่เราจะได้รับจากพม่าคืออะไรล่ะครับหนึ่งคุณค่าของเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยสองคุณค่าของความเป็นมนุษย์สามแนวทางการต่อสู้ของประชาชนนะครับประชาธิปไตยไม่ได้หมายถึงการเลือกตั้งเท่านั้นไม่ได้หมายถึงนักการเมืองคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันคือระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนนี้มีสิทธิ์มีเสียงถ้าคุณเลือกผู้แทนมาแล้วไม่ดีคุณยังมีสิทธิ์เลือกใหม่ได้ในโอกาสต่อไปมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่ถ้าคุณเลือกผู้แทนมาแล้วไม่ดีและคุณตัดสินว่าประชาธิปไตยมันไม่ดีนักการเมืองมันโกงแล้วเทใจให้กับเผด็จการไปเมื่อเลือกเผด็จการแล้วนะครับมันยากแล้วที่คุณจะมีสิทธิ์เลือกมีเสรีภาพเหมือนเดิมได้เพราะว่าเผด็จการทุกคนบนโลกใบนี้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงเผด็จการในอนาคตนะครับจะคำนึงถึงประชาชนนี่น้อยมากและที่สำคัญคุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งสิ้นและพม่าอยู่แบบนั้นมาตลอดประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับและมันพิสูจน์มาแล้วว่าเผด็จการเนี่ยไม่สามารถทำให้คนส่วนมากนี่เจริญได้ ส่วนแนวทางการต่อสู้ของประชาชนถึงแม้ว่าแอดมินเนี่ยจะไม่ชอบเผด็จการนะครับแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังพรรค เอ็น แอล ดี ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยกับปลุกประชาชนนี่ใช้กำลังต่อสู้ด้วยอาวุธแน่นอนว่ารู้อยู่แล้วว่าประชาชนต้องสูญเสียนะครับแทนที่จะปกป้องประชาชนอาจจะมีคนบางคนพูดว่าถ้าไม่สู้แล้วจะให้ทำอย่างไรล่ะครับปัจจุบันนี้การต่อสู้มีหลายแนวทางการใช้กำลังเป็นแค่แนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับและการใช้กำลังเป็นทางสุดท้ายท้ายสุดแต่ว่า เอ็น แอล ดี เนี่ยนำมาเป็นวิธีแรกๆนะครับทำให้สถานการณ์ เอ็น แอล ดี กับประชาชนนี้ค่อนข้างลำบาก ลำบากเพราะอะไรล่ะครับเพราะเกิดการต่อสู้เนี่ยประชาชนเดือดร้อนคนส่วนมากที่เคยอยู่ข้าง เอ็น แอล ดี เริ่มถอยมาอยู่ตรงกลางเพราะว่ากระทบกับชีวิตของเขานะครับซึ่งก็ต้องยอมรับในข้อนี้ตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดคือรัฐกยาที่ยอมหยุดยิงไปนะครับอันนี้มองจากเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่า พี ดี เอฟ เนี่ยก็เกิดขึ้นหลายเมืองและแอดมินก็เข้าใจถึงความโกรธแค้นของประชาชนที่ลุกขึ้นมาสู้นะครับล่าสุดกองกำลังปกป้องประชาชนเมืองกอลินหรือว่ากอลิน พี ดี เอฟ ได้ซุ่มโจมตีขบวนรถของทหารพม่าเลยครับในข่าวนี้เขียนไว้ว่าเชื่อว่ามีทหารพม่านี่เสียชีวิตไป ยี่สิบ นายนะครับและฝั่ง พี ดี เอฟ เสียชีวิตไปสองคนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองกอลินเขตภูมิภาคสกายนะครับซึ่งเมืองกอลินเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับรัฐคชินและการโจมตีของ พี ดี เอฟ ในครั้งนี้นะครับมีกองกำลังของ เค ไอ เอ นี่เข้าร่วมด้วยโดยโฆษกของ เค ไอ เอ ยอมรับว่ามีกองกำลังของ เค ไอ เอ นี่เข้าร่วมจริงนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นคำสั่งของ เค ไอ เอ เป็นการตัดสินใจเข้าโจมตีเองของกองกำลัง เค ไอ เอ บางคนนะครับเพราะว่าจุดโจมตีเนี่ยอยู่ใกล้กับกองกำลังของ เค ไอ เอ ที่ประจำการอยู่ความยากลำบากของกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็คือขาดอาวุธนะครับซึ่งมันก็ยากเหมือนกันที่กองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยจะสนับสนุนอาวุธให้กับ พี ดี เอฟ หลังจากนั้นนะครับทหารพม่าก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับยิงถล่มหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านนี้ได้รับบาดเจ็บก็มีการอพยพกันซึ่งก็เป็นแบบนี้ซ้ำๆในทุกที่แน่นอนว่าการต่อสู้ในลักษณะนี้นะครับสร้างความลำบากให้กับประชาชนนี้เป็นอย่างยิ่งกองกำลัง พี ดี เอฟ ของแต่ละเมืองน่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่าอาวุธในสู้ไม่ได้และทหารพม่าก็เล่นสกปรกแบบนี้ในทุกที่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราได้เห็นกันเป็นประจำตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ วิถีของโลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับการเมืองโลกเข้ามามีบทบาทในทุกประเทศในโลกถ้าเรามองจากความเป็นจริงมันไม่สามารถชนะกันด้วยกำลังแบบแตกหักกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเราตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไปเกมที่ทำให้ทหารพม่าอ่อนเปลี้ยเสียแรงอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเกมจากการกดดันจากนานาชาตินี่ต่างหากหลายคนอาจคิดว่าพม่ามีจีนกับรัสเซียนี่ช่วยแต่ว่าเอาเข้าจริงรัสเซียนี่แหละครับเป็นคนทำให้พม่านี้ผ่อนคลายลงไปการต่อสู้ของประชาชนเป็นจุดเล็กๆเป็นแรงกดดันเล็กๆเท่านั้นแหละครับมันก็น่าคิดว่าถ้าประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแนวทางการต่อสู้มาเป็นแบบ ซี ดี เอ็ม เหมือนเดิมบวกกับแรงกดดันจากนานาชาติมันจะได้ผลดีกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้มองในภาพรวมๆแบบเป็นกลางเลยนะครับจะลดความสูญเสียของประชาชนแน่นอนว่าก็จะมีบางคนคิดว่าออกมาสู้นี่ถูกแล้วนะครับแต่ถ้าเราเห็นภาพเด็กน้อยหนีตายตากฝนหิวข้าวหนาวสั่นเป็นไข้คนแก่เดินไม่ได้กินข้าวน้ำตาคลออยู่ในป่านะครับเราอาจจะเปลี่ยนความคิดก็เป็นไปได้แล้วก็ทบทวนแนวทางการต่อสู้แน่นอนว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ทำเพื่อประชาชนนะครับแต่ว่าคนที่ต้องตายแล้วก็หลบอยู่ในป่าก็คือประชาชนเช่นกันนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบทเรียนให้กับเราได้เพราะต่อให้เวลาของโลกผ่านไปนานแค่ไหนนะครับเผด็จการไม่มีทางที่จะหมดไปจากโลกได้